กฎแห่งการลงมือทำเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนนะคะ อีกหนึ่งสัจธรรมของอับราฮัมฮิกนะคะที่อธิบายในเรื่องของกฎแห่งการลงมือทำไว้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะลงมือทำในเรื่องของกฎแรงดูดบางคนสงสัยว่าทำไมลงมือทำแล้วเรายังไม่ได้นะคะหรือบางคนได้แต่บางคนไม่ได้เพราะอะไรเราก็ทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ การลงมือทำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะสิ่งที่เรากำลังลงมือทำเนี่ยนะคะ เราเชื่อว่ามันเป็นแบบไหนนะคะถ้าเรา ไม่เชื่อว่าเราจะได้สิ่งนั้นจริงๆเนี่ยเราจะลงมือทำแบบฝืนๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการลงมือทำเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่เพราะว่า เราทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จแต่มันเริ่มจากความเชื่อก่อนถ้าเราไม่เชื่อว่าเราเป็นสิ่งนั้นไม่ได้ว่าเรามีเป้าหมายนี้แล้วเราจะทำสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยการกระทำมันจะไม่ค่อยเป็นไปในแบบที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะจริงๆแล้วกฎแห่งการลงมือทำเนี่ยคือเวลาที่เราอยากจะได้สิ่งไหนเราเชื่อและเรารู้สึกว่าเราได้สิ่งนั้นนะคะคือเราเป็นสิ่งนั้นเราสามารถทำได้เป็นได้เนี่ยนะคะ การลงมือทำมันเพียงแค่มาเสริมในสิ่งที่เราอยากจะเป็นแค่นั้นเองนะคะมันแค่มาทำให้ เราไปในเส้นทางที่เราอยากจะไปนะคะแต่ความรู้สึกมันได้ไปแล้วนะคะสิ่งนี้แค่มาเสริมเหมือนมาเสริมบารมีแค่นั้นนะคะนี่คือกฎแห่งการลงมือทำนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าวันไหนนะคะที่เราไม่เชื่อนะคะในการที่เราจะได้เป้าหมายนี้นะคะแต่ว่า เราแค่ทำทำทำไปแล้วเรามันจะถึงนะคะไม่มีทางถึงแน่นอนนะคะเพราะกฎแห่งการกระทำคือมันมาทีหลังความเชื่อเพราะนั้นเวลาที่เราอยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะคะเปลี่ยนความเชื่อก่อนเลยนะคะแล้วเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนยังไงนะคะก็หาตัวอย่างที่นิดหน่อยเคยพูดไปนะคะหรือติดตามเพจนี้ติดตามช่องนี้ให้ดีๆนะคะจะมีสัจธรรมเกี่ยวกับ ทุกด้านของชีวิตนะคะให้ทุกคนได้ปลดล็อกกันนะคะจากสัจธรรมที่แท้จริงผู้นำด้านจิตวิญญาณหลายๆท่านนะคะที่เป็นแก่นแท้ที่หน่อยสรุปมานะคะแล้วก็เรียนรู้แล้วปฏิบัติไปพร้อมๆกันค่ะก็ติดตามกันได้เลยค่ะ